รู้จักหน้าดาราเยอะไหม
อินทรีแดง
แม่ผ่องศรีสุรชัยสมบัติเจริญ
เอางั้นเอาพี่ตี๋มาอยู่หลังสุดเลยดีกว่า
เอาไหมเอาไหม
หมอปลาหมอปลา
จังหวะ
ผมจะอ้วกกันผมจะอ้วกผมจะอ้วก
พีพซ์ลองเล่นทายหน้า5วิกับตีบีค่ะ ต้องถามก่อนว่าตีกับบีปกติ
ไม่ปกติค่ะ
ปกติตีกับบีรู้จัก หน้าดาราเยอะไหม
รู้จักเฉพาะคนที่เคยร่วมงานกันแต่ถ้าคนที่ไม่เคยร่วมงานตายกันไปหมดแล้ว รู้จักอินทรีแดง
แม่ผ่องศรีสุรชัยสมบัติเจริญพี่ดอนมดแดง
เอางั้นเอาพี่ตี๋มาอยู่หลังสุดเลยดีกว่า
เอาไหมเอาไหม
เกมนี้เล่น5รอบถ้าเราทำสำเร็จในรอบแรกเราแม่งโคตรเก่งเลยเพราะแขกคู่อื่นทำสำเร็จในรอบที่5
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาไป
เกมทายหน้า5วิทายชื่อจากภาพให้ถูกต้องภายใน5วินาที
ให้เริ่มจากฝั่งพี่หรือฝั่งน้องแพร
ผมขอคนที่สอง
น้องอยู่
เดี๋ยวผมรอดูคนแรกเล่นก่อน
ได้มา
อยู่ตรงกลางนี่แหละ
น้องบีเป็นคนสุดท้าย
ลองดู
ไม่ต้องให้มันเล่นไม่ต้องให้มันเล่น
อยู่ที่มึงนั่นแหละ
แพรวานิชาพัฒน์
พี่ไม้พี่ลำพล เป็นแฟน
เฮ้ย เจโน่ ปอมแปม ว่าดีเจเพชรจ้า
พี่ต้องดูพี่
ดีเจเพชรจ้าเอาเลย
ปอมแปม
อุ้ย พี่โหน่งจ้าจ้า
เดี๋ยวพี่มีอีกรอบ
ผ่านแล้วรอบแรก
ไม่มันต้องวนกลับอีกรอบนึง
กูนึกว่ามึงจะตอบพี่ตีใส่วิก
พี่อูนไดมอนด์เก
น้ำปั่นปันปันน้ำปั่นปันปันนะพี่ใส่
น้านนท์ไม่ใช่
หลุดแล้ว
พี่เป๊ก
เป๊ก
เหมือนน้านนท์มากอ่ะ
โอ้
สลับไหม
ก็แล้วแต่พี่แตงพอใจอ่ะ
ข้างใน
ไม่ได้ต่างเลย
เอาเหมือนกัน
หมอปลาหมอปลา
ง่ายจังวะ
แล้วไม่ใช่ปลาธรรมดาหมอปลา ผมจะอ้วกกันผมจะอ้วกผมจะอ้วก
พี่ตอบแล้วพอแล้ว
แมวแมว แมวดำแมวดำแมวพง
มันคืออะไรนินเพลิงอะไรปะ
แมวพง
อ๋อเพลิง
กูว่าเหมือนเลี้ยงเล่นกูเลย พี่แตง โอ้พี่แตง
ยืนแล้วก็เปลี่ยนอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
พี่แตง คุณแตงคุณทำให้ผมดูแย่ คุณทำแบบนี้ผมแย่ผมแย่ โอ้
สี่คนแรกอ่ะ
ขอ แน่เขาเปลี่ยนรูป
ปิงปองค่ะธงชัย
ง่ายอ่ะ พี่ตั๊กแตนชลดา
เอาคุยแล้ว
เราเริ่มนิ่งขึ้นนะพอเกมหลังๆอ่ะมันแบบมีสมาธิไง
ใช่ใช่
มีมันดั
กอลัมน์เหรอ กูว่านะเรียงผิดอันนี้จะเล่นกูแน่
พูดชื่อ
หน้าหนาวจะถอยจะถอย จะถอย
หน้าหนาว
หน้าหนาวหน้าหนาวพี่มันมาก่อน
มีขนมสี
ใครวะ
เค เค
เอามึงก็ตอบสิ
ไอ้นี่ชื่อเหมือนหมาป่าชื่อเหมือนหมาป่านักแสดงหมาป่าน่ะ
อันนี้ได้ไหมได้ไหม
ตอบตอบ
ตอบเทโลสวิต
ใช่
แมว แมวซอมมาลี
โอ้ย
บี
ชมพู่อารยา นี่ชมนี่ชม
แซ่บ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 
ถึงแสบแสบ
ดูความทรงจำกูล่าสุด นี่คือความทรงจำฉันล่าสุด
เจ็บ
เฮ้ย
เราสอง
มา
ทำแบบมา
เรามารวมกัน
มา
Again and again again and again again and again and again and again
โอ้ยเก่งมาก
ถือว่าพวกเราเก่งมาก เราสำเร็จ่ใน3รอบ
ใช
เพราะคนอื่นได้5รอบ
โอ้
พอผ่านในรอบที่5 mission complete ค่ะ
นึกว่าเราได้น้อยกว่าเขา
ใช่
อ๋อเราต้องน้อยกว่าเราจะชนะ
ไวสุดใช่น้อยกว่าถึงชนะ
ไวสุด
เข้าใจยังเนี่ย
เข้าใจ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
เหมือนกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสนุกมากครับ
ไป
ไป
หัว
โอ้โห